สวัสดีครับ Good-Home ครับ รับตรวจบ้านคอนโด และตรวจสอบอาคารนะครับ โดยวิศวกรและผู้ตรวจสอบอาคารนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง YouTube นะครับ Good-Home Channel นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นการตรวจสอบถังบำบัดและถังดักไขมันบริเวณรอบตัวบ้านเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเชิญมาดูเลยครับ ก็ วันนี้นะครับก็ได้พบพบเจอนะครับสิ่ง
ครับเราก็จะมาดูถังแรกเลยนะครับ ก็คือถังดักไขมันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับน้ำในถังไม่มีเลยนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่า ยังไม่ได้เติมน้ำกับตัวถังดักไขมันนะครับ มีการรั่วซึมนะครับ ก็เลย น้ำก็เลยหายไปนะครับ แล้วก็จะมาดูอีกถังนะครับ ถังบำบัดนะครับ ถังบำบัดก็รับน้ำจากชั้นโครกชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ ก็ดูในระดับมาตรฐานคือน้ำเนี่ยต่ำกว่าคอท่อหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สันนิษฐานว่าโครงการเติมน้ำไม่เต็ม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็น ถังรั่วซึมนะครับ อาจจะทำให้
ท่อตัว บ่อพักตรงนี้ครับนี่ครับนี่ท่อจากถังบำบัดนะครับ
น้ำหายไปนะครับ
ก็จะดูว่าในการโฟของน้ำเนี่ยจะไหลปกติหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคลิปดีๆ คลิปสั้นๆนะครับ อยากให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ